สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาก็พามาดูวิธีการทำหลังคานะคะ ตอนนี้เรากำลังทำหลังคา โครงสร้างเสร็จแล้วปูกระเบื้องอยู่นะคะ หลายๆ คนอาจจะบอกว่า เอ้ยก็แค่ใส่โครงหลังคาแล้วก็ปูกระเบื้องใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยมันมี accessory ของใช้พวกที่แบบ เขาต้องใช้ในการทำหลังคาเนี่ย accessory หลายๆอย่างเนี่ย detail เยอะมากเลยค่ะ อย่างเช่นพวกอุปกรณ์พวกนี้นะคะ มันคืออะไร แล้วมันทำหน้าที่ยังไง ถ้าไม่มีตัวนี้ค่ะ น้ำมันจะรั่วซึมเข้ามา ใต้หลังคาเราได้ งั้นเจ้าตัวเนี้ย มันจะ เข้ามาช่วยเรื่องสันหลังคาเราเดี๋ยวพี่ SCG เขาจะทำให้ดาดูนะคะว่าไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ทำไมมันต้องมี ถ้าไม่มีทำไมหลังคาบ้านเรารั่วได้ ดังนั้นเนี่ยเผยเคล็ดลับนะคะว่าทำยังไงหลังคาบ้านคุณจะได้ไม่รั่วใช่ไหม อันนี้น่าสนใจใช่ไหมคะทำไมเขาถึงกล้ารับประกัน10 ปีใช่ไหมคะสมมติว่าตรงนี้เป็นหลังคาบ้านเราใช่ไหมคะมันเป็นจั่วใช่ไหมคะมันจะเป็นจั่วอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วน่ะพี่ๆเขาก็จะเอาขาไก่อะค่ะ มาวางพอเอาขาไก่มาวางเนี่ยมันจะไปยึดอยู่กับพวกเหล็กข้างบนโครงสร้างข้างบนนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยซีไลน์อะค่ะเราก็จะเอามาวางแล้วก็ยึดกับขาไก่เรา นี่ก็ยิงตะปูจริงๆเป็นหนึ่งตัวนะคะพอได้อย่างนี้แล้ว ต้องเช็ดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยต้องสะอาดมากๆเลยเพราะว่าอะไรไม่งั้นเจ้าตัวเนี้ยค่ะที่จะมาติดมันเป็นกาวถ้าเกิดมันไม่สะอาดเนี่ยมันจะไม่ติดกาวมันจะไม่ติด มันสกปรกไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ทากาวติดนะคะ
ค่ะ
จุดอันนี้ค่ะมันจะแกะออกมาได้เลยเป็นกาวแกะออกมาเลย
เราก็จะเริ่มติดตั้งเลยค่ะ คือพอเราลอกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็แปะเลย
เราก็จะจัดระเบียบ
ไม่ได้แค่แปะๆนะคะต้อง
ความสวยงามนะคะ หลังจากพอเรารีดรีดรีดแล้วเราก็มีตัวช่วยรีดเสริมนะคะ
เรียบร้อยด้วย เห็นไหมคะวางอยู่ตรงสีลายเสร็จแล้วพี่เขาเอาเนี้ยค่ะรีดรีดรีดเลย
ใช่ รีด เพื่อให้กาวนะคะ
ค่ะ
ติดกับกระเบื้องนะคะ
ใช่ เห็นไหมทำไมถึงน้ำไม่เข้าเพราะว่าเขาทำดีขนาดนี้เลยตัวนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
waterproof ด้วยใช่ไหมคะ ว้าว
ค่ะ
เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ตัว ครอบสันหลังคานะคะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ตัวนี้เป็น
ตัวครอบค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าครอบสันหลังคา
ตัวครอบหลังคา ครอบสันหลังคามาวางชึบ
ค่ะ ใช้สำหรับสันหลังคาโดยเฉพาะค่ะ วางดูนะคะ อ่า
พี่เขาแปะนี้เสร็จนะคะแล้วพี่ก็จะตัวนี้ครอบเล่ยค่ะ
ใช่ ใช ใช่หลังจากที่เราวางครอบสันหลังคาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ดูนะคะความตรงนะคะของสันหลังคานะคะ ดูที่สันหลังคาเวลาวางค่ะ
ตรงค่ะ
ใช่หลังจากที่วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้คือสกรูยึด ยึดข้อหลังจากเราครอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้สกรูนะคะกับสว่านยึดเพื่อไม่ให้ครอบไปไหนนะคะ
ค่ะ มันไปยึดกับซีไลน์เลยใช่ไหม่คะตัวเนี้ยมันก็จะไปยึด
ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ตะปูตรงเนี้ยมันก็ไปยึดกับซีไลน์
ใช่ ระดับสูงต่ำของซีไลน์นะคะ
เสร็จแล้ว
ขึ้นอยู่กับองศาของบ้านนะคะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ หลังจากที่เรายึดสกรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ้า
เราก็จะมีสีนะคะ
ใช่พี่เขาจะเก็บสีให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเห็นเหล็กๆอย่างนี้นะตัวนี้จะเป็นสีที่
สี ค่ะ ใช่เก็บแต่งรอย
กันสนิมด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อสีกันสนิมทาอีกทีหนึ่ง
ค่ะใช้แต้มที่หัวน็อตนะคะ เพื่อความสวยงามด้วย
มันจะกลายเป็นสีเดียวกันกับ
เนื้อกระเบื้องค่ะ
กระเบื้องเลยว้าว พี่เขาแกะให้ดูจริงๆเลยนะคะ
<chuckles>
เขย่าเขย่าอะค่ะ
ค่ะเขย่านะคะ
แล้วก็
แล้วเราก็เปิด นี่นะคะนี่ค่ะ จะเป็นสีเดียวกันนะคะกับหลังคานะคะ
อ๋อ สีนี้เลย สีเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต้มแต้ม
ค่ะ เราก็ใช้
จริงๆจะเป็นภูกันนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราแบบว่า
ทำให้ดู
ใช่ค่ะ
ว้าวไม่เห็นเลยว่าเป็น
เนี่ยค่ะ
เนื้อเดียวกัน
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือจะเป็นวิธีการที่ช่างทำหลังจากจบงานค่ะ
ค่ะเสร็จแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
1กล่องมี3เมตรนะคะกล่องละ 2,000 บาท
คือแสดงว่าไอ้กาวตัวนี้มันจะเหนียวมากเลยเหนียวครับ
ว้าวแพงมาก อันนี้เรียกว่าแผ่นปิดเชิงชายนะคะที่ SCG เขาใช้ปิดตรงเชิงชายอะค่ะเพื่อไม่ให้พวกสัตว์เข้ามา ตรงเนี้ยมันจะมีพวกสัตว์เข้ามาได้อะค่ะเขาก็จะเอามาปิดช่องตรงนี้นะคะ งั้นเจ้าตัวเนี้ย มันจะ เข้ามาช่วยเรื่องสัตว์หลังคาเราอะค่ะเฮ้ยพูดเรื่องหลังคาเราฝนมาเลยค่ะนี่ก็ ฝนตกจริงๆนะคะแล้วหลังคาก็ยังไม่เสร็จด้วยเรา ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนถึงจะทำหลังคาต่อได้